สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอนเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่บ้านเนินทรายนะครับ ตำบลนายางอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้ผมมาเยี่ยมคอกวัวอีกคอกหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีก็คือคอกวัวของอาเจกนะที่ทราบกันในวงการโบราณคือ
ครับ
อาเจกนะ
ครับ
ครับสวัสดีครับอาเจกครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกอาเจกแล้วกัน
ครับผม
นะครับที่ใน Facebook จะเป็นว่าอาเจกขึ้นก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ครับเวลาออกลานนี่ใช้ชื่อทีมว่าอะไรครับอาเจก
ใช้บอยท่าซิกครับ
บอยท่าติ๊ก
ครับ
เป็นมาไงบอยท่าติ๊กเนี่ย
ผมเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
ติ๊กนี่ชื่อเพื่อนใช่ไหม
บอยนี่ชื่อเพื่อน
บอยชื่อเพื่อน
แต่ว่าสมัยก่อนเขาอยู่ที่หมู่บ้านท่าซิก
อ๋อ
ครับ ก็เลยเอาชื่อนั้นมาเป็นชื่อไทย
เป็นบอยท่าซิก
ครับ
อ๋อ แล้วไม่มีชื่อเราเลยตอนนั้น
ไม่ผมไม่มีครับคือให้เขาเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องนี้ไปแต่ว่าหัวพวกผมก็คือเล่นรวมกัน
อืม อืม อ๋อเล่นรวมกัน
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังใช้ชื่อนี้อยู่
ก็ยังใช้ชื่อนี้กันอยู่ครับ
แล้วใครเป็นนายพวงหรือว่าเราเลือกเป็น
บอยเป็น
บอย
นายพวง
บอยเป็นนายพวงอะเนาะ
เท่ากับผมเป็นลูกพวง ครับแต่ว่าคือผมเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันมานานนะ
ก็ตั้งแต่เล็กครับ
ตั้งแต่เล็กกันเนาะ
ครับผม
นะครับก็ ก่อนอื่นนะก็ต้องขอขอบคุณอาเจกนะครับที่กรุณาอนุญาตให้ทาง
ครับผม
ช่องมาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานแล้วก็แม่เหล่าวัวลาน
ครับ
นะครับถึงที่บ้านนะครับ ซึ่งทางช่องต้องขอขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยคงต้องอยากคุยคงต้องคุยเรื่อง ความเป็นมาก่อนประวัติเนาะประวัติความเป็นมาการเล่นวัวลานของอาเจกว่า
ครับผม
เป็นยังไงอยากให้อาเจกเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ผมมาเล่นหัวล้านได้ก็คือตามพ่อ
พ่อนี่เล่นใช่ไหม
ครับพ่อเป็นนายพวงมาก่อน
พ่อเป็นนายพวงชื่อต้นนะพ่อชื่ออะไรครับตอน
ครับ พ่อชื่อใหญ่
ใหญ่
เนินทราย
ใหญ่เนินทรายเลยใช่ไหมชื่อ
ครับ ชื่อคือชื่อนายพวงที่ว่ารับหัวล้าน
ตาวัวลาน
ครับคือ
ใหญ่เนินทรายนะ
ครับผม
คุณพ่อของอาเจกนะ
ครับ
ครับโอเคแล้วยังไง
ก็สมัยก่อน ผมก็เลี้ยงหัวล้านกับพ่อนี่แหละประมาณ
เยอะไหม
น่าจะ60กว่าตัว
วัวลานนี่นะ
ครับ
คอกเดียวเนี่ยนะ60 ตัว
ครับคอกเดียว
โอ้โหถือว่าเป็นนายพวงใหญ่พอสมควรเนาะ
ครับ
กี่ปีที่แล้วเนี่ย
จะ20ปีได้แล้วเพราะว่านี่พ่
ก็ตั้งแต่เราอายุ17 18อะ
อผมเสียมา10 กว่าปีแล้ว
เหรอ
ครับ
อ๋อ
ก็คือ ผมออกมาเนี่ยจำความได้ก็เวลาแล้ว
เห็นวัวลานเลยงั้นอ่ะ
อ่า
คือพ่อเป็นนายพวงตั้งแต่ตรงนั้นแหละ
ครับผม
เจอเป็นนายพวงอ่ะพูดง่าย
เป็นนายพวงเป็นคนแทงเป็นคนผูกครับ
ก็คือก็ผูกพันกับวัวลานตั้งแต่เด็กอะพูดง่าย
ใช่ครับ
ก็ไปกับพ่อไปดูไปอะไรพวกนี้
ไป
แล้วตอนไปเด็กๆนี่
ตลอด
พอเรารู้เรื่องการเล่นวัวลานตอนอายุเท่าไหร่ รู้เรื่องว่า
น่าจะอยู่ประมาณประถมแล้วครับ
ประถมรู้เรื่องแล้วใช่ไหม
รู้เรื่องแล้วว่า
ว่ามันวิ่งยังไงยังไงใครแพ้ใครชนะ
ครับผมแต่ว่าตอนเด็กๆก็คือเราติดตูดไป
กติกานี่รู้ ก็คือไป
ยังไม่ได้สนใจว่าเขาวิ่งยังไงแต่คือว่าวัวไปเราไป
อืม อืมอืม
ดูวัวเราอะไรเงี้ยแต่ยังไม่รู้กฎกติกามาก
อ่า อืม
ก็มารู้ตอนโต
ตอนโต
<coughs> ครับประมาณประถมแล้ว
ประถมก็ประมาณ10 กว่าเนาะ10กว่ารู้เรื่องอ่ะเพื่อน
ครับผม ครับ
อืมอืมอืมแล้วตอนนั้นที่บอกว่าพ่อมีวัวลาน กี่ตัวนะบอกมีตอนนั้น
น่าจะ
หกสิบ
60 ฟาครับ
หกสิบตัวเนาะ 60 กว่านี่ มีเป็นวัวลานได้มาจากไหนบ้าง พอจะจำได้ไหม
ซื้อทั้งหมด
ซื้อทั้งหมดเลย
ใช่
โอ้ก็คือ
สมัยก่อนวัวมันไม่ได้แพงเหมือนตอนนี้ครับ
20 กว่าปีที่แล้วเนาะ
วัวยัง
ตัวละหมื่น
50,000 60,000นี่โอ้โหก็เดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นขั้น3-4
อ่า ถือ
แสนอะไรประมาณนั้น
ก็คือ50,000 60,000ถือว่าแพงสุดแล้วสมัยนู้นเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
สมัยนั้นคือแพงสุดแล้ว
ไปซื้อยังไงพ่อของอาเจก
พ่อเขาก็ไปหลานออกหลานไปสมมติว่า เราไม่แพ้ตัวนี้มาเงี้ย
อืม
แต่ว่าชอบในฝีเท้าของพวงอื่นเขา
อืม
ก็ไปขอซื้อเขามา
ขอซื้อเลยตัวที่ชนะเราอ่ะพูดง่าย
ครับไปขอซื้อเขามา
อืม
บางทีก็ซื้อแบบลูกแอร์น้อยๆมาเลี้ยงต้อยๆไว้
อืม
แล้วก็มาซ้อมมาฝึกฝนเอา
อื
ครับ
มอืมอืม โบราณสมัยคุณพ่ออาเจกนี่ จำได้ไม่มีตัวไหนที่มีชื่อเสียงว่า
สมัยพ่อผมก็มีลูกแห้ง
ลูกแห้ง
ครับ
ลูกแห้งนี่เป็นวัวพอรู้
เป็นวัวนอก
วัวนอกเป็นวัวที่ไหนพอจำได้ไหม
ครับ
จำไม่ได้
น่าจะเป็นวัวทางกุยบุรี
ทางกุยบุรี
ครับ
ก็นี่ก็ซื้อมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็มา
ลูกแห้งแล้วก็ตัวไหนอีกี
ม กระจง
กระจง
เป็นวัวทางนองจอก
นอกวัวรอง
วัวรองครับ
วัวรอง
ครับแล้วก็มีดอกกัญญา
ดอกกัญญา
ครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็มี โพยัน
โพยัน
ครับแล้วก็มีเครื่องบิน
เครื่องบิน
ครับ
อืมอืมอืม
มีเครื่องบิน หลายตัวมีไอ้หนุ่มข้ามทุ่งมี
หนุ่มข้ามทุ่ง
ไอ้จุดโอ้โหมีเยอะ
เยอะเยอะพูดง่าย
เยอะมาก
คือตัวดังๆทั้งเลยว่า
ก็ พอไปเล่นทางใต้
อืม
อะสมมติเราไปชนะหมามันมี
ครับ
สมัยเด็กๆผมก็จำไม่ได้ว่าลุงเขาชื่ออะไรนะ
อืม
เขาก็หอบเงินใส่ผ้ากมาข้อซื้อ
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
มาข้อซื้อบอกเขาก็มาถึงก็บอก ลุงขอสักตัวเถอะนะลุงเอาไปเล่นอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ได้เคยค่ายเลยพ่อเล่น
ก็คือเก็บไว้จนตายเลยใช่ไหม
ตายหมด ตายหมด
โอ
เล่น้ตาย
เออว่าเมื่อกี้ว่าจะถามอยู่ว่าเคยปล่อยไปตกลงไม่ได้ปล่อยไปเลยใช่ไหม
ไม่ได้ปล่อยมีปล่อย
อืม
เขียวลักลับ ให้ กำนันยันดอนพับไปตัวเดียว
อื
ครับแต่ว่าสมัยก่อนมันเป็นหัวผวง
ม อืม
มันไม่ได้เป็นหัวตามเปิด
อืม
หนึ่งผวงมีหกเปิด
ครับครับครับ
ก็หนึ่งผวงมีหกเปิดก็มี ในบรรดาเพื่อนของเขาที่ว่าเล่นรวมกัน
ครับครับครับ
ครับ แบบนั้น
อืมเล่นแบบนั้นนะสมัยก่อน
แต่ว่าคือกำนันยันเนี่ยลุงยันเนี่ย เล่นเล่นด้วยกัน
อืม
ลุงเขาชอบพ่อเขาเลยปั้นให้ลุง
อืม ปันให้อ๋อคือปันให้ชอบกันได้แหละก็คือ
ครับ ก็คือเล่นรวมกันไม่ได้ออกไปวงนอก
อืมก็คือในพวงเดียวกันนะทั้งหมดอะ
ครับ ใช่ครับ
คือถ้าคนอื่นเราไม่ขายแน่นอนนะพูดง่าย
ไม่เขาไม่ขาย
อืมก็คือวัวที่ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดนี่ก็เขาก็เลี้ยงจนเสียแต่ที่นี่นะ
มีเลี้ยงแกตาย สองตัว คือไอ้จงไอ้แห้ง
อืม ครับครับครับ
ครับ
อืม
นอกนั้นก็พอแกเขาก็ ขุนไปมั่งอะไรไปมั่ง
อ๋อก็แล้วแต่ตามไปตามเนอะเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเขารับปากไอ้จงไอ้แห้งว่า
ว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงจนเสียเนาะ
ครับเลี้ยงแกตาย
อืมอืมอืม
ยังมีเข้าอยู่
มันมีเขาอยู่ใช่ไหม
ยังมีกระดูกยังกอโกดัง
ยัง อ๋อ ถ้าเป็นกูโบก็เหมือนคน
ยก ถ้าเป็นคนก็แบบโกรธอะไรเงี้ย
ทำเป็นโกดใส่โกดไว้แล้วอืม
ใช่ครับ ก็ยังอยู่
อืมอืมอืมสองตัว
ครับ
แล้ว แล้วพ่อตอน ก็เล่นกับพ่อมาเรื่อยก็มีวัวดังๆหลายๆตัวนี่ แล้วก็เรามาเล่น ตอนไหนที่ว่า
ผมมา
เป็นเรื่องเป็นราวสำหรับเราเองนะ
เป็นเรื่องเป็นราวตอนสมัยนั้นพ่อผมป่วย เนื้องอกในสมอง
ครับครับ
ก็รักษาตัวอยู่หลายปี
อืม
ทีนี้เราก็มีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไปเล่นกับเพื่อนเขา
อืม
คืออาศัยเขาเล่นตอนนั้นพ่อเราป่วยไปแล้ว ก็อาศัยไปเล่นกับเพื่อนเขา
แล้วตอนที่พ่ออาเจกป่วยนี่ตอนนั้นมีวัวลานเหลือเยอะไหม
เหลือครบครับ
60ตัวนี่นะโอ้ยยังไอชุดนั้นยังอยู่ใช่ไหม
ครับ ยังอยู่ครับสมัยนั้นผมก็เรียนมหาลัย
โอ้
น่าจะ ปีหนึ่งหรือว่าม
19 19 18 19กำลัง
.6 ประมาณนั้นนะครับ พอหลังมาจากนั้นไม่กี่ปีพ่อผมก็เสีย
อืม
ตอนผม เรียนมหาลัยปีสี่เทอมสุดท้าย
อื มอืม
ครับเทอม
อืมอืมแล้วก็ชุดนั้นก็คือ <coughs> ชุดของพ่อที่เล่นมาแล้วก็เล่นต่อไอ้60ตัวแล้วก็เราเล่นต่อไปเรื่อยเลย
ก็เล่นไปแต่ว่าพอมาตอนหลังแล้วมันกลายมันไม่ใช่หัวพวงแล้ว
อืม
มันเป็นหัวตั้มเปิดแบบสมัยเนี้ยครับ
อ่าก็ แบบสมัยใหม่อ่ะเพื่อน
ใช่ครับ
อืมอืม
ก็เลยขายไป
อืม
ขายไปขายไปเยอะเหลือหัวไม่กี่ตัวครับเหลือหัวแค่10
อืม อืม
กว่าตัว
ก็คือสมัยพ่อไม่ได้ขายมาขายรุ่นไอเจกกันอ่ะ
ครับมาขายรุ่นผม
อืม อืมอืมมาขายรุ่นนี้แล้วก็
มาขายรุ่นผมแต่ว่าหัวยังหัวตัวเมียนี่ พ่อเขาสะสมมา
อืม
ก่อนผม
อ
สมมติเขามีอย่างเงี้ยเขาก็ตามว่า
ืม เรามาจากไหน
เรานี้เขามีไอ้ยอด
อืม
สมัยนั้นมีไอ้ยอดอีกตัวตัวเล็กๆก็เก่งก็ตาม
อืม อืม อืม
เขาก็ซื้อมา
อืม
ตามเราไอ้ดอกกัญญามาอะไรเงี้ยครับ
อย่างไอ้ยอดที่พูดเมื่อกี้เนี่ยเป็นเหล่าที่ไหน
ทางใต้อะครับ
ทางใต้แล้วก็ต้องไปตามไอ้แม่ของไอ้ยอดไปถึงใต้เลยใช่ไหม
ได้ ครับ
ก็ได้เป็นอะไรของไอ้ยอดมา
เป็นน้อง
เป็นน้องของไอ้ยอดมา
ครับ
อืมก็
เป็นน้องตัวแม่เขาไม่ให้
ยังมีญาติเขาอยู่ไหม
มีตัวด่างเนี่ยครับ
ยังมีอยู่ใช่ไหมหอยด่างตัวนี้ใช่ไหม
ครับ ด่างตัวเนี้ย
อ๋อตัวดำขาวนี่ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ นี่เป็นรุ่นไหนเนี่ยรุ่นหลานนะ
รุ่นอันนี้นั่นนะครับได้ที่ว่าพ่อก็ได้มาตั้งแต่น้อยๆที่เขาให้มา
อ๋อก็ยังเป็นรุ่นน้องอยู่นะแล้วอ๋อก็คือตัวนี้แหละพูดง่ายอ๋อ
ครับ ครับก็แก่แล้วมีลูก 10 กว่าตัวแล้ว
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
อืมก็มีลูกเยอะแล้วงั้นเถอะ
ครับผม
อืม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 
มีลูกเยอะแหละ
อืมแล้วก็ เริ่มสะสมมาเรื่อยๆตามที่ว่าบัวที่เราดังๆเราไปหาซื้อไอ้ พี่น้องที่มาตามบ้านเขานะ
ก็ ที่ซื้อนี่ ซื้อเฉพาะ ในวัวลานที่เราเล่น
อืมอืม
ไม่ได้ซื้อแบบ
ทั่วไป
ตัวนู้นเก่งเราตามไม่ซื้อเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือวัวลานที่เราเก่งๆเนี่ยเราไปซื้อญาติมาแล้วเนาะ
ครับคือ ซื้อในวัวลานที่เรามีแบบ แล้วมีเรา ไอ้ไฟ
อืม
พ่อเขามีว่ามันเก่งพ่อเขาก็ไปซื้อมาไปซื้อน้องมา
อืม มี มีกี่เหล่าในเนี้ยที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
อยู่ข้างหน้านี่
ที่อยู่ที่มีประมาณกี่เหล่าที่ตรงนี้
น่าจะเป็น10นะ
เป็น10เหรอ
ครับ
ก็คือเราอย่างที่พูดเมื่อกี้ไอ้วัวลานที่เราไปเล่นมาเนาะ
ครับครับ รุ่นเก่าๆของพ่อผมเนี่ยจะเป็นวัวลานที่เล่นหมา
อืม อืม
แต่ผมก็มาสะสมของผมเพิ่มเติม
อืม
ในตัวที่ว่าผมชอบในวัวของคนอื่น
อืม
ในวัวของคนอื่นที่ผมชอบ
อืมอืม
ผมก็ตามไปซื้อ
ตามไปซื้อด้วยอืมอืมก็
ครับ ตามไปซื้อที่ว่าผมพอจะซื้อไหว
พอซื้อไหวอะนะ
ครับผม
อืมอืมแล้วเรา เริ่มอาเจกที่ว่าซื้อไปตามซื้อไอ อาจจะไม่ใช่ไอ้วัวลานที่เราดังแต่ไปเจ้าอื่นดังเราไปตามซื้อตอนไหนเริ่มซื้อตอนไหน
เริ่มซื้อ
ตอนเราอายุเท่าไหร่
ตอนที่ ผมเนี่ยมาตอนพ่อผมเสียไปแล้ว
จะไปแล้วละ
แล้วมีวัวฝูง
วัวฝูง
ก็เริ่มมาพัฒนาวัวฝูงผม
อืมอืม
ตอนแรกผมไม่ได้สนใจเลยนะ
เหรอ
ไม่ได้สนใจเรื่องวัวฝูงก็คือพ่อก็อยู่พ่อคนดูแลเราไม่เคยไปอยู่ก้าวเกี่ยว
อืม
ผมก็มาเริ่มพอเขาเสียไป ตกเป็น
ก็
เหมือนมรดกของเรา
อ่า
เสร็จแล้วปั๊บผมก็เริ่มสะสมของผมมา
อืม
ก็เริ่มพัฒนา
ครับครับ
ก็อยากมีลูกเกิด
อืม
ออกไปวิ่งกับเขาบ้าง
ลองอยากได้แบบนี้
ก็เล่นเล่นเล่นซ้อมสมัยก่อนก็ซ้อม10 ตัวมีวิ่งสักตัวสองตัวอะไรแบบเนี้ยเราเพิ่งจะพัฒนานะครับ
อืม อืม
10 ตัวมีวิ่งสักตัวสองตัวเสร็จ ก็พัฒนาไปเรื่อยไปเรื่อยครับ
อืม
จนมามีลูกเกิด ออกไปซ้อมออกไปวิ่งก็ได้ขายไปมั่ง
เลยแล้วลูกเกิดในนี้ที่ว่า ที่ว่าพอจะมีชื่อเสียงของอาเจก มีประมาณกี่ตัว
ที่ขายไป
อืม
ตัวแรกก็เป็นนวลฟ้าพา
มูลนภา
ครับ
มูลนภานี่ขายตอนไหนอายุเขาอายุวัวนะอายุวัว
ประมาณ2-3 ปีได้ไหม
ก็หมายว่าเล่นที่เราก่อนที่
ครับ
คือเก่งที่เราละพูดง่ายเก่ง
คือเกิดที่เรา
แล้วก็เก่งที่เรา
ฝึกซ้อมที่เราก็มีแวว
อืม มีแวว
มีแววแบบ จะออกแบบมีคนชอบเมียมองชอบ
มันก็ชอบ แล้วก็
เขาก็มาติดต่อซื้อไป
อ
แต่ก็เล่นหลานจริงนะแต่เป็นสมัยนั้นเป็นวัวเล็ก
ืม เออเออ อืมอืมอืมขายไปเยอะแพงไหมตัวเนี้ย
ก็ตกลงขายกันที่100,000
อืมเป็นวัวอะไร
ครับ
วัวรองวัวนอก
เป็นวัวรองผมไม่เคยพูดนอก
เลอ
สมัยตอนอยู่กับผมนะ
เออ
แต่ว่าไปอยู่ทางนู้น
เขา
ไม่รู้เขาพูดเปล่า
ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปปลูกอะไรเท่าไหร่นะ
ครับแต่ว่า เคยดู เขาตั้งร้องทิ้งก็เล่นกันหลายบ้านเล่นกัน
เลอ
หลายแสน
ก็คือเล่นกันเยอะอยู่นะ
ครับ
ก็คือ
สมัยนั้น มันไม่ได้ยุ่งยากเหมือนสมัยโบราณตอนนี้คือ มันแพร่ภาพสดได้
อืมอืม
คือพวกนอกลู่นอกร้านเข้าท้ายไว้
ครับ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 
ผมก็ดูผมไม่ได้ไปร้านนะร้านที่ร้านเข้าพระ
ครับ อืมก็ดูจากที่ว่ามีคนถ่ายไว้เราไปดูในคลิปเอาเพื่อไง
ครับ ครับผม
อืมก็ดูว่าโอ้ก็
นั่นแหละ
เป็นไงตอนนั้นที่เราดูในคลิปเป็นไง
ที่ผมดูในคลิป กี่รอบแล้วผมก็จำไม่ได้นะแต่ว่าเขา เหมือนปล่อยไปแล้วผวนพาหน้าผวนเข้าเข่าตลอดเงี้ย
อืม
พอ ประมาณนี้4-5 รอบหลังนะพอแทงรุดก็เขาก็วิ่ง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 แบบ
โอ้
แล้วก็ชนะ
ก็คือชนะใช่ไหม
ครับ
อืมอืม
ชนะ
นอกจากตัวนั้นแล้วมีตัวไหนอีก
มารุ่นหลังที่ผมค่ายไปก็มี
อืม
จุดเจ้าสัว
จุดเจ้าสัว
แต่ผมซื้อกลับมา
ตัวไหนจุดเจ้าสัว
ตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ขายไปตอนอายุเขาตอนไหนอายุวัวนะ
ขายไปก็เขาน่าจะได้ประมาณ 4-5 ปีได้แล้ว
เลยอายุวัวนะ
ครับ
ก็เก่งที่เราเหมือนกัน
ผมขายไป ออกจากผมไปได้ปีนึงแล้วผมก็กลับซื้อกลับมา
อ๋อไปแค่ปีเดียว
ครับ
อ๋อแล้วขายไปให้ใคร
ขายไปให้ น้องยีน
ที่ไหนที่ไหน เพชรบุรี
ท่าขามครับเนี่ยท่าขามเนี่ย
อ๋อท่าขามตัวเนี้ยนะ
ครับผม
อืม
ไป
แล้ว ทำไมกลับมาเร็วจัง ยังไงหรือ
น้องเขามัน น่าจะแบบ เขา
เขาจะเลิกเล่นนะ
แบบยังไงเขาไม่ค่อยเป็นวัว
อ๋อดู
แต่ว่าเขาชอบ
การ ครอบจะดูการดูแลวัวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
เขาก็เลยแบบเขาเหมือนแบบ
อืม
ดูแลไม่เก่งไม่เต็มที่เหมือนที่เราเลี้ยงอะไรเงี้ยครับ
ไม่เต็มที่ก็ เออแล้วเขาก็เลยเออขายคืนดีกว่า
ครับ
อืมแล้วเราไปขอซื้อแล้วเขาขายคืนเรา
เขาค่ายคืนผม
เขาขายคืนก็เหมือนกับว่าเขาไม่ถนัดเรื่องการดูแลวัวพูดง่าย
ใช่เขาไม่
อืม
เป็นเขาจับไม่เป็นอะไรเงี้ยเขาไม่เป็นวัว
อืม ไม่เป็นมากกว่าเขาก็เลยเอาขายคืนดีกว่า
ครับ ครับผม
อืมเอาไปดูกับเจ้าของเก่าจะดีกว่า
ก็
อืมนี่
วันนั้นเขาผูกนอกที่บ้านท่า
ครับ
เมื่อประมาณ ต้นเดือนเนี่ยมั้ง
อืมแพ้มายัง
ก็แพ้มา 167รอบ
เป็นวัวนอกหรือวัวรองกัน
วัวนอกก็ได้วัวรองก็ได้
ได้หมดได้สองคานเลยน้องมาเลย
ครับ ได้ ครับ
อืมตอนนี้เขาอายุประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
น่าจะประมาณสัก7 ปีได้มั้ง
7 ปีนะ
6-7 ปีได้มั้ง
ก็ยังพอวิ่งได้อีกหลายปี
ไอตัวหน้าจุดนั้นน้องเขา
เลย
ตัวที่นอนเนี่ย
อ๋อตัวนอน
ครับ
ตัวเหลืองเนี่ย
ครับเขามีน้อง หนึ่งสองสามสี่น้อง
อืมแล้วตัวนี้เป็นแม่เขาเราที่ไหน ตัวนี้
แม่เป็นเราไอ้ดอกกัญญาที่ว่าพ่อไปตามซื้อมา
เรา สาวที่มานะก็อยู่ในนี้นะ
ครับ ใช่ครับ
แม่เขาอยู่ในข้างในเนี่ยนะ
แม่ยังอยู่
แม่ยังอยู่นะ
ครับแล้วมีน้องเกิดอีกตัวตัวผู้อีกเนี่ย
อืม อื
หน้าจุดแบบเขานี่แหละ
มอืมครับครับครับ นอกจากจุดเจ้าสัวแล้วก็มี
แล้วก็มี อังเปา
อ่างเปา
ครับ
อ่างเปานี่ เราที่ไหนอ่างเปา
อังเปาไปเราไอ้ไฟ
เราไอ้ไฟ
แต่ที่ไหนผมไม่รู้แต่ผมรู้แค่ว่าเป็นเราไอ้ไฟพ่อก็บอกผมแค่นั้น
อืม อืม แม่เขาก็อยู่ในเนี้ย
ใช่ยังอยู่ครับยังอยู่ในนี้เนี่ย
แม่เขายังอยู่เนาะ
ครับ
ขายไปให้ใคร
ผมขายต่อให้ผู้ช่วยเอไป
อืม
ผู้ช่วยเอขายต่อให้ เสกุ้ยบอแขม
อืมขายไปตอนอายุวัวเท่าไหร่
น่าจะประมาณ2 ขวบเลยมั้ง
ก็ตัวเล็กอยู่เนาะ
ครับตัวน้อยเดียวเป็นวัวเนี่ยรุ่นที่นอนเนี่ย
อืม ขายตอนซ้อมหรือขายตอนแข่ง
ขายตอนซ้อมยังไม่ได้ออกหลานจริง
อ๋อร้านซ้อมเขามาเจอเขาก็ขอซื้อไปเลย
ใช่ครับมาขอซื้อ
อืม ก็ไม่แพงอะนะ
ขายไป 70,000
70,000 อืม
น่าจะจำไม่ผิด
70,000 อืม
70,000
ก็เป็นวัวรองวัวนอก
อยู่กับผมซ้อมไม่เคยทำรองไม่เคยพูดนอกอ่ะ
ครับ
เออเคยพูดข้างนอกคนหนึ่งหลานซ้อม
อืม
แต่ว่า
อืม
ผู้ช่วยเขาขายไป
อืม
ให้ น้องกุ้ยนั่น ไปตั้งหลองที่หลานสาโรด
อ
ที่ห้วยเมืองจริงครับ
ืม ครับครับครับ อืม
121 รอบ
การชนะนะ
ครับแต่ผมไม่เห็นหรอกนะ
โอ้ก็ ไม่หรอก
คือเพื่อนๆที่ไปเขา
เขาเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟัง
อืมก็
ผมไม่เห็น
สามตัวเนาะสามตัวไปแล้ว
ครับ
มีอีกไหม
แล้วก็มีดาวรุ่งรุ่นอังเปาอ่ะ
ดาวรุ่ง
เป็นอังเปามันเป็นดาวรุ่งที่ออกจากผมไป
อ่า อ่า
ก็มี โห10 แสน
โห10 แสน
ครับอยู่กับ น้องอามประธานเด็กท่าคอย
ไอ้นี่ถ้าปล่อยไปนานยังไอ้ตัว
ตัวนี้
ล่าสุด โห10 แสนนะ
น้องอาร์มเขาซื้อไปตั้งแต่เล็กๆเลย
ออกจากลูก
ออก
7 เดือนเนี่ย7 เดือน8
บอก แบบ
เดือนเนี่ย
ภาคหนมจากแม่เขาก็ขอไปเลย เขาไปเก่งที่เขาเลย
อืม
ครับ
อืม
เราไม่เป็นคนปั้นนะเขาเป็นคนปั้น
เป็นเหล่าที่ไหนไอ้ตัวเนี้ย
แต่วัวเป็นเราไอยอดที่ว่าซื้อจากใต้
เหล่ายอด อ๋อเหล่ายอดกันใช่ไหมอ๋อ
ครับ
อืม
นั่นแหละเป็นเราไอยอด
แม่เขาก็อยู่ในนี้ตอนนี้นะ
ยังอยู่ครับ
อืมอืมอืม
ยังอยู่
จำได้ทุกตัวไหมแม่ที่ว่าพูดมาเมื่อกี้
จำได้
จำได้ทุกตัวนะครับเดี๋ยวจะให้
ครับ
ทางอาเจกพาไปดูแม่ ที่อาเจกได้ขายไปสามสี่ตัวเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับครับนอกตัวนี้ตัวไหนอีกมี ที่พอจะมีชื่อตัวไหน พอมีชื่อให้ที่ขายออกไปอะ
มันก็เป็นวัวแค่ซ้อมๆแล้วที่ว่าวัวค่ายแบบราคาก็มีแค่นี้นะครับที่ว่า
พร้อมซ้อม ประมาณนี้นะ
มีราคามีแบบ คนรู้จักอะไรเงี้ย
คนรู้จักกับที่อยู่ใน
แต่นอกนั้นก็เป็นวัวแค่ว่าแบบ มี
กำลัง
อนาคต
กำลังเริ่มอะไรพวกเนี้ย
กำลังเริ่มใช่ครับ
ลูกเรา ลูกเราไอ้จากตรงนี้ที่เพาะมาทั้งหมดเนี่ย ขายไปเยอะไหม ลูกแอร์ลูกอะไรพวกนี้
ตอนนั้น ผมมี200ฟาแม่
ลูกเกิด ร้อยกว่าแม่
แต่เมื่อปีนี้ครับ
ครับ
เมื่อต้นปีเนี่ย
ครับ
คนเลี้ยงเขาออก
อืม
ผมก็เลยต้องจำใจขายเพราะว่าเราก็ต้องทำงาน
อืมมันมี
ไม่มีคนเลี้ยง
อืม
ขายไป
เยอะไหม
เป็นร้อย
เป็นร้อยเลย
ครับ ก็เลยเก็บไว้แค่นี้เท่าที่ว่าผมดูแลไว้
โอ้ อืม อืมตัว
ตอนแรกก็จะขายอีก
กี่ตัวตัวนั้นที่เหลืออยู่ประมาณกี่ตัว
50
50 ตัวอู้
5 6 ประมาณ50-60
ขายไป ขายไปร้อยกว่าเลยเนี่ย
ครับลอยฟ้า
โอ้ คือเป็นแม่เราเป็นแม่ลานเอ้ยเป็นแม่ของเหล่าโบราณดังๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ครับเป็นมีแม่โพนิมิตตวงที่อาผมน้องพ่อผมมาข้อซื้อไป
อื ม อืม อืม
กำนันเต้บ้านท่า
ครับครับ
ครับ
อืม
มาข้อให้กำนันแตนไป
อื
ครับ
ม แล้วเราไอ้ ปล่อยไปแพงไหมแม่เหล่าที่เราปล่อยไป
ปล่อยไปไม่แพงเลยครับเพราะว่าเราจำใจต้องขาย
อ๋อจับความจำเป็นอ่ะพูดง่าย
ถูกต้องครับ
ความจำเป็นนะขายคืออยาก
แต่ถ้าจริงๆแล้วเรา
ก็
จะขายเราคงไม่ขาย
อืมแต่ถ้าเป็นช่วงที่ว่าถ้าเป็นช่วงปกติอ่ะเป็นขายช่วงไหนช่วงโควิดหรือเปล่า
เนี่ยเมื่อประมาณสัก ปลายมกราต้นกุมภาอะไรสักอย่าง
ก็
มันเนี่ย
ไม่นานเอง
ครับไม่นานนี้
โอ้ โอ
มันจำใจต้องขายคือ
้ โอ้เนาะเสียดายเนาะ
คนเลี้ยงเขาออก พอคนเลี้ยงเขาออกปั๊บเราก็ต้องเป็นคนเลี้ยงเอง
อืม อืม
ถึงเวลาเราก็ต้องไปเข้าเวร
อืมก็ไม่ก็ต้อง
พอวันเราไปเข้าเวรเนี่ยมันก็ต้องขังเนี่ยกินเยอะ
ขายเนี่ยก็เอาฟางทิ้งให้เขากินอย่างเงี้ย
ใช่
มันไม่เจ็บก็สงสารเขาเนาะ
มันก็ ไม่อิ่มสมบูรณ์ไม่อ้วนไม่อะไรเงี้ย
เออ อืม
ก็เลยตัดใจขาย
อืม
ให้ ป๋อโมดอนมายกไปประมาณสัก10 กว่าคันรถ
โอ้
ลงเชือด
ผมคิดว่าขายไปทำแม่เหล่าโบราณ
ไอ้ส่วนขายแม่เราร้านนั้น
ก็อีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนมากผมจะขาย
อ๋อ ก็ไป ขายไป
ไปเชือดหมด
อืมขายไปเนื้อเพื่อน
ครับ
อืมโอ้เนาะ โอ้เสียดายแม่เหล่าเนาะพูด
เสียดาย
ง่ายๆมันความจำเป็นนะเนาะความจำเป็นอืมอืมอืม
ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าเรา
อยากจะขายเพื่อน
ไม่ดีแล้วขายไปอะไรไอ้เธอไม่ดีขายก็มีแต่นี่ว่าอันนี้มันจำเป็น
อืม เราเป็นมากกว่าความจำเป็นเนี่ยมีมากกว่าตรงนั้นนะนะอืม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 
ใช่ เลี้ยงได้วันหนึ่งขัง2 วันเนี่ยอย่างสมมติว่าตอนนี้ยังเหลือเยอะอยู่เนี่ย ก็ทำนานหมดเนี่ยโอ้เราก็เหนื่อยแล้ว
เออมัน
ไม่มีที่เลี้ยง
แล้วตอนนี้มีที่เลี้ยงไหม
ไม่มีเลยครับตอนนี้
ถึงว่าจะถามอยู่
ไม่มีเลย
อ๋อ
ฝูงใหญ่ๆที่เขาเรือมาก ก็ต้องขึ้นไปอยู่เขากันหมด
เออเออท่านผู้ชมว่าแถวเนินทรายกับตำบลนายางเนี่ยเขาก่อนที่ผมไปคุยกับ จ่าเป๊กนะครับผมคุยจ่าเป๊กจ่าเป๊กท่านก็จะไปวัวท่านไปตรงโน้นเนาะเจอเขาอ่ะ
อ่าอยู่ใกล้กัน
ก็ไปอ๋ออยู่แถวโน้นใช่ไหม
ใช่ตอนที่ว่าขึ้นไปอยู่บนเขาก็อยู่ใกล้กันครับ
อ๋ออยู่ใกล้กันเลยใช่ไหม
ครับอยู่ใกล้กัน
อ๋อก็มีแถวโน้นแหละที่เลี้ยงได้เนาะ
ใช่แล้วถ้าไปตอนเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรเลยอะ
อ๋อ มันไม่มีมันคือมันแห้งอ่ะ
เป็นแผ่นดินแผ่นดินเป็นหินมีแต่ใบไม้อะไรแห้งๆอะ
หญ้าเออ คือต้องเอาลงมาบ้านแล้วก็เอาฟางให้กินอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตัดหญ้าสดให้กินบ้างอะนะ
อันนี้ผมก็ตัดหญ้าให้กิน
อื
เพราะมันเหลือน้อยแต่ตอนนั้นมัน200
ม อืมอืม
ฟาโอ้ตัดไม่ไหว
โหก็โหเอาขานกันเนาะโอ้มันต้อง
เดินเดินชักยืดยาวแหละ
เออ อืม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 อันนี้ก็เหลือประมาณ50กว่าตัวเนาะแม่และแม่
เป็นแม่แค่ประมาณ30กว่าแม่
30กว่าแม่แล้วก็เป็นลูกเล็กลูกอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
พวกกำลังเชิงพวกกำลังโตเนาะ
อ่า
อืมแล้วตรงนู้นอ่ะ
ตัวข้าวนู่น เป็นแม่ลูกผงของจาริที่ผมซื้อมาแสนนึง
อืมอ๋อนี่ก็เป็นวัวที่เรา
ครับ
ตัวอื่นดังๆเราไปซื้อมา
ที่เราชอบเราก็ไป
ซื้อ ซื้อมานานเนี่ย
ซื้อมาอยู่กับผมได้ประมาณ3 ปีเฮ้
ก็
3 ปีเลยมั้ง
เออก็ไม่นานนะนะแล้วได้อยู่ที่นี่ได้ลูกกี่ตัวแล้ว
ผมได้ลูกสามตัว
สามตัวแล้วแล้ว
ครับ
เป็นไงผลงาน ลูกสามตัวเลย
ตัวติดท้องหมาไปซ้อม ก็ผูกนอกสำรองเลยไม่เคยใส่ขาน
เลย
ก็ดีใช้ได้
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ก็เลยส่งไปเป็นพ่อผัน อยู่ทางกุย
เอาเป็นพ่อพันธุ์แล้วตอนเนี้ย
ครับ
อ๋อตอนที่ซ้อมยังไม่ได้ตอนยังไม่ได้อะไรใช่ไหมลองดูก่อน
ไม่ได้ตอนไม่ได้ตอน อ่า
ทดสอบทดสอบ
ครับ
แต่มันโอเคก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์เลย
อ่า
ขายไปเป็นพ่อพันธุ์นะเพื่อนง่าย
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายยังแล้วยังไง
ให้ เพื่อนพ่อไป
อ๋อให้เพื่อนพ่อไปเลยเพื่อนง่ายอ๋อ
ครับให้เพื่อนพ่อไป
อืมแล้วตัวที่สองอะเป็นตัวเมียตัวผู้
เป็นตัวเมียครับนั่นนะติดแม่ที่ว่า
อ๋อก็มีตัวนี้ตัวหนึ่ง
ครับ
อ๋อติดแม่อยู่ก็
แล้วก็ ต่อจะเข่าก็เป็นตัวผู้อีกตัวหนึ่ง
ตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วอยู่ไหมตัวเนี้ย
ครับ ยังอยู่
อยู่ที่ไหนอยู่ในนี้ใช่ไหม
ครับยังอยู่ในนี้แหละ
อืมอ่ะตัวเล็กกันเนาะ
ตัวเล็กครับเพิ่งได้ประมาณนัก6-7
อืม
เดือนนี้
6-7 เดือน
ครับ
ก็ดึงออกมาเพื่อลองลานดูเนาะ
แต่ยังไม่ได้ตอนยังไม่ได้
อืม
หลองเลย
ให้เขาโตก่อนเนาะ
มันยังเล็กอยู่
อืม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 
แล้วนี่ก็ท้องแหละ
ของแล้วก็พ่อพันธุ์ก็มีตัวเดียวเนาะตัวนั้นนะ
พ่อผันผมมีสองตัว
อ๋อมีสองตัวใช่ไหม
ผมมีหกตัว
หกตัวเหรอ อยู่ในนี้ทั้งหมดไหม
ฝาก คนนู้นตัวคนนี้ตัวให้เขาใช้อะไรเงี้ยเราเก็บไว้
อ๋อ ให้เขาไปทับดู
ครับ
อ๋อแล้วไอ้ที่อยู่ในนี้มีตัวนี้มีกี่ตัวในคอกเนี้ย
ในข้อนี้มีตวงในข้อนั้นตวง
ตัวหนึ่ง
ครับ
อ่ะอยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมสองตัว
ไม่ได้ไม่ได้โอ้
อ๋อเดี๋ยวขวิดกันใช่ไหม
นั่นฟิตกัน
เลยหัวไอ้เขาหลุดเนี่ยเขาหลุดเนี่ย
เข่าแหก
<laughs> ดูเหลือ นิดนึงอ่ะ อืมกายเขาแยกกันไป
ครับ
อืมแล้วเวลาจะ ถ้าเราต้องการจะเอาตัวนี้ไปทับเอาตัวนั้นออกใช่ไหม
ตัวนี้มันเชื่อง
อ๋อเชื่องใช่ไหม
ครับจับออกได้เลยแต่
จะบอกได้เลยเอาตัวนี้ไปทับได้
ตัวนู้นจับไม่ได้
จับไม่ได้เลยต้องไงอ่ะ
ไอ้นู่นฟิต
แล้วเวลาเอาไปทับตัวอื่นนะ
ก็ต้องเปิดประตูแล้ว
เอาให้เขามาเองเขา
ชักเชือกเข้ามาครับชักเชือกเข้ามา
อืม อืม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 แล้วพ่อพันธุ์นี้มันได้มาจากไหนของตัวเนี่ย
ตัวนู้นผมซื้อต่อบุยายตุมเขาตะมนมา80,000
อืม
ตัวนี้ซื้อ 75,000แต่เป็นลูกเกิดของผมนี่แหละ
อืม
<coughs> เพื่อนมันขอไป
อืมก็คือไปเกิดที่อื่นนะเว้ย
เกิดที่บ้านผมเนี่ย
เกิดที่บ้านแล้วยังไง
ครับ ยังเพื่อนมาเที่ยว
อืม
เขาคอปันไป
อืม
แล้วเขาก็ไปขายต่อ
อืมเราไปซื้อกลับไปก็
<coughs> ไปขายต่อ ไปอยู่ทาง น้องคอกวัว
อืม
ผมไปให้ลูกแบบมีผลงานประกวด
อืม
แต่ผมก็เลยตามไปซื้อกลับมา
อืม
พ่อแม่ตัวพ่อหัวผมเนี่ย เป็นลูกอีแป้ง ตัวจารีเนี่ยเป็นลูกตัวแรก
ครับครับ
ตัวเมีย
อืม
คือลูกชายจารีเขาชอบหมาทะเลตอนนั้นผมมีม้าแม่ม้าอยู่
อืม เอาไม่หมาอยู่
ก็เลยต้องลดแลกกัน
<laughs>
ได้ลูกสาว ไอ้แป้งมาตัวแรก
เออ
กับแต่ไอ้ตัวพ่อหัวผมเนี่ยเป็นลูกสาวของไอ้แป้ง
อืมเป็นอย่างนี้นะเนาะ
ครับ
อืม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 
แลกกันมา
อืม ก็ ทราบว่า เดี๋ยวต้องถามไอ้ตรงนี้ก่อน วัวลานที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย ซื้อมาหรือว่าเป็นลูกเกิดที่นี่ที่ข้างหลังเรา
เป็นลูกเกิดทั้งหมดครับ
ลูกเกิดทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับแต่ว่าผมซื้อจุดเจ้าสัวกลับมา
ก็คือเป็นวัวเราแหละพูดง่ายตรงนั้นก็เป็นวัวเราหมดเลยเป็นวัวที่นี่หมดเลย
ครับครับเป็นวัวเรา ครับ
อ๋อแล้วพอตัวใดพอ มีผลงานบ้างเนี่ย
ที่ว่าเล่นได้ก็มี3ตัวนี่ครับ
ตัวนี้ตัวโน้นตัวโน้นเนาะ
ครับมีดอกลั่นทุ่งก็มีลูกแสบแล้วก็มีจุดเจ้าสัว ที่เหลือแค่เป็นหัวฝึกซ้อมมีแววครับมีแววไม่
ฝึกซ้อมมีแววเนาะ มีกี่ตัวทั้งหมดวัวลานที่นี่ มี
ได้นับเหมือนกันว่ากี่ตัว
ประมาณ อ๋อที่เท่าที่เห็นเนี่ยใช่ไหม
ไม่เคย ครับ
อ๋อ หนึ่งสองสามสี่
ประมาณ10 วา
10 กว่าตัวนะมัน10 กว่าตัวเนาะประมาณนี้นะ
ครับ แล้วก็ฝาก
ฝากเพื่อนไว้อีก
น้องๆนี่เล่นด้วยกันไปบ้านนู้นตวงบ้านนี้ตวง
ทีมงาน ประมาณกี่ตัว
6-7 ตัวได้
ก็รวมแล้วก็เกือบ20 ตัวเนาะ
ครับส่วนตัวนะ
ส่วนตัวของทีมงานอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
เวลาออกทีมงานก็ต้องมีทีมออกไปเนาะ
ใช่ไอ้วัวลานนี่เราเล่นคนเดียวไม่ได้อยู่แล้ว
ไป เออมันต้องไปเป็นทีมอ่ะ
ใช่ วัวลานเราเล่นไม่ได้คนเดียวครับ ยังไง จับคนเดียวไม่หมดแน่10 กว่าตัวเนี่ย
สิบตัวต้องให้ทีมงานนะเนาะพูดง่าย
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับก็ เออทราบว่าวันนั้นไปเจอที่ ได้คุยกับ อาเจก ที่ลานวัวประกวด มี วัวไปมีวัวประกวดด้วยใช่ไหม
หมีครับก็
วัวสวยงามอะไรเนี่ย
เล่นไปกับเขาเรื่อยชอบหัวอะไรเงี้ยก็ไป
อ๋อ วัวประกวดนี่ อยู่ในนี้มีไหมที่ไปวันนั้น
ไม่มีครับวันนั้นไปเที่ยว
ไปเที่ยวเฉยวันนั้น
แต่ว่าในทีมงานเขาก็ไป
อ๋อไปเที่ยวกับทีมงาน
เราก็ไปเที่ยวกับทีมงานเขา
แล้วเรามีวัวที่จะเอาไปประกวดไหม
มันมีอยู่ตวงครับแต่ยัง
ที่มีแววมีแววอะ
ยังไม่ได้จับขึ้นมาเลี้ยง มันยัง
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
พอจะมองเขาเชิดหน้าเชิดหัวเยอะอะ
ครับยังเล็กอยู่
อย่างเล็กอยู่
ได้เพิ่งประมาณเดือนฝ่า
แต่คอยังไม่ตกตัวนี้ก็ตัวผู้ตัวเมียตัวเล็กข้างหน้าเราเนี่ย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นตัวผู้นี่ก็ได้เลยเนี่ยคอตั้งเลยเนี่ยเนาะ
ขอสั้น
คอสั้นๆตั้งๆเนี่ย จริงๆวัวประกวดมันต้องคอตั้งหรือคอมันต้องคอตั้ง
ๆมันก็ต้องขอยกแบบม้าครับ
คอยกๆกันนะมันจะดูสวยเนาะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็พอได้เลยเนาะ
พอได้แต่ว่าไปในสนามจะติดป้าไม่รู้นะ
ต้อง
อยู่ที่กรรมการ
ไอ้วัว ไอ้วัวสวยงามเนี่ยเวลา เขาซ้อมที่บ้านเนี่ย เราคัดออกมาเนี่ยคัดยังไง พอจะรู้
เขาก็มองจากลักษณะว่า คอตั้งไหม
อืม
ฟันดีไหม หูหน้าเล็กแบบหูหน้าคมไหม
อืม
ถึงเวลาเขาก็จับมาเลี้ยงกินอาหารอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาแทงสะพายก็ ลองโยงดูว่า
มันตามจริตที่มันเนี่ย
พอ พอใจว่าไปสู้เขาได้ไหมยกไหมอะไร
เหมือนคนนี้มันเป็นธรรมชาติของวัวเลยใช่ไหมเราไม่ได้มาฝึกนะ
ใช่ครับ ไม่ครับ
อ๋อผมคิดว่าต้องมาฝึก ให้เขาคอตั้งฝึกให้โยงมันไม่เกี่ยว
อืม ฝึกไม่ได้
ฝึกไม่ได้พวกเนี้ยธรรมชาติอย่างเดียว
ใช่
อื
ฝึกไม่ได้ครับธรรมชาติของเขา
ม ธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะครับ ครับก็ ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับอาเจกนะครับก็ประวัติก็เรียกโบราณแล้วก็ วัว ฝูงเนาะ
ครับ
วัวฝูงตัวนี้ก็เหลือประมาณ แม่ก็ประมาณ30กว่าแม่นะก็รวมๆก็ประมาณ50กว่าตัว
ครับ
ก็มีวัวลานอยู่ตรงนี้ก็เป็นลูกเรา ทั้งหมดเลยลูกเกิดที่นี่ทั้งหมดนะครับประมาณนี้ นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจะให้ ทางอาเจกนะพา ไปชมไอ้แม่เราก่อนก็ดูเอาวัวลานก่อนดีกว่า ชมวัวลานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปชมแม่เราที่ว่าที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าที่ขายไปแม่ของตัวนู้นตัวนี้ประมาณนี้นะ
ครับ